ดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราเนาะ วันนี้ผมจะลงไปกรุงเทพนะครับผมจะไปดูแลลูกค้าไปปลูกกล้วยไม้ให้ลูกค้านะครับผมอันนี้เป็น service ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีความรู้เรื่องปลูกกล้วยไม้เนาะลูกค้าท่านนี้ค่อนข้างซื้อเยอะพอสมควรนะครับผมในประมาณหนึ่งผมก็เลยจะลงไปปลูกนะครับผมลงไปสอนวิธีการปลูกวิธีการใส่ปุ๋ยวิธีการดูแลต่างๆ แล้วก็ลงไปดีไซน์ให้ด้วยนะครับผมว่าควรจะปลูกอันไหนไว้ประมาณไหนชนิดไหนไว้ประมาณไหนนะครับผมที่กรุงเทพมหานครวันนี้เขตสายไหมครับผมเราไปดูกันครับผมว่าผมจะพาไปชมปลูกกล้วยไม้นะครับผมไปดูแลกล้วยไม้ให้ลูกค้าสำหรับท่านใดที่สนใจนะผมอยากให้ผมลงไปปลูกกล้วยไม้ให้นะครับผมแจ้งได้เนาะก็ถ้าซื้อของที่เพจของเราช่องของเราเยอะพอสมควรนะครับผมประมาณนึงในยอดที่ประมาณหนึ่งเราก็จะลงไปปลูกกล้วยไม้ให้คิดค่าน้ำมันนะครับผมจะมีลงเราจะดูเอาพวกปุ๋ยนะครับผมอุปกรณ์การปลูกทั้งหมดลงไปนะครับผมแล้วก็ จะไปให้สอนคนงานสำหรับที่บ้านของใครที่มีคนสวนนะครับผมก็จะไปบอกวิธีปลูกวิธีดูแลไว้นะครับผมวิธีใส่ปุ๋ยนะครับผมลงไปกันเลยครับผมวันนี้ฝนตกนะเนี่ยฮะ ฝนตกครับผมเดี๋ยวเราลงไปปลูกกล้วยไม้กันเลยครับ